โอ้โห
ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาชมรถดำนาแปดแถว แปดแถวแปดแสนนะครับ แถวละแสน เนี่ยวันนี้ดำเสร็จไปแล้วครับ กล้าอยู่ประมาณสิบห้าวันสิบหกวันนะครับ เป็นรถดำนาของ พี่เพชรนะครับ สนใจรถดำนาเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ อยู่อุทัยธานีลานสัก อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ปรับระยะห่างได้ปรับให้ตุ้มเล็กตุ้มใหญ่ได้ครับ อันนี้ผม ให้เขาปักอยู่ที่ สิบแปดนะครับ มันจะมีสิบหก สิบแปด ยี่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับดำอยู่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ พันธุ์ของเราเอง เราก็เอาพันธุ์เราไปให้เขาตกกานะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวกขสี่สิบเก้านะครับ อันนี้ดำเสร็จหมดแล้ว แปลงนี้ยี่สิบเจ็ดไร่นะครับ เป็นนาแปลงนา ขั้นบันไดนะครับ เพราะว่าที่มัน ที่มันไม่เรียบเท่าไหร่ก็เลยต้องทำคันนาเยอะๆหน่อย ฝากกดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ มีคลิปหรือข่าวสารดีๆก็จะมาอัพให้ พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับผม อันนี้เป็นหัวปักดำนะครับ หัวแปดแถว สนใจรายละเอียดหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทักเฟซมาถามได้ครับที่ Facebook เพชรภาคภูมิวันดีนะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์หกหก หนึ่งหนึ่งสอง เก้าสามห้าห้า นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ